คนที่มีบัตรเครดิตทุกคนนะครับน่าจะอยากฟังคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าในวันศุกร์ที่ผ่านมาครับคุณฐากรปิยพันธ์จากชมรมธุรกิจบัตรเครดิตสมาคมธนาคารไทยครับออกมาแถลงว่าได้มีการหารือนะครับกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงค์ชาติเนี่ยเพื่อออกนโยบายเป็นมาตรการนะครับสำหรับลดดอกเบี้ยบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็สินเชื่อเช่าซื้อต่างๆครับเพื่อที่จะช่วยประชาชนนะครับบรรเทานะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้รายละเอียดเป็นยังไงใครได้ประโยชน์อะไรบ้างเราในฐานะลูกหนี้หรือว่าคนที่ถือบัตรเครดิตจะได้ประโยชน์ยังไงจากเรื่องนี้วันนี้ไปฟังกันครับ สวัสดีครับผมนพ พงศธรวันนี้คุณอยู่ในรายการ FinFin รายการที่เราจะเอาภาษาเรื่องการเงินที่มันเข้าใจยากๆครับมาย่อยให้ฟังในภาษาที่เข้าใจง่ายๆอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับว่าล่าสุดเนี่ยสมาคมธนาคารไทยก็เตรียมที่จะหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อปรับลดอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตโดยข้อมูลที่ออกมาเบื้องต้นนะครับคือจะมีการลดดอกเบี้ยดังนี้ครับอย่างแรกครับคืออัตราดอกเบี้ยของบัตรเครดิตจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยจะเหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอาจจะฟังดูไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าถ้าฟังต่อครับถ้าหากว่าคุณยอมเปลี่ยนจากหนี้บัตรเครดิตเป็น Term loan ครับก็คือจะเหลือแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเอาง่ายๆว่าดอกเบี้ยเนี่ยหายไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับพอมาถึงตรงนี้หลายคนก็จะสงสัยว่าแล้ว Term loan คืออะไรใช่ไหมครับอธิบายให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ครับปกติแล้วบัตรเครดิตเนี่ยสมมุติว่าเราได้บัตรเครดิตมาใบหนึ่งนะครับวงเงินสมมุติว่า หนึ่งแสน บาทเราเอาไปรูดใช่ไหมครับสมมุติรูดมาเต็มวงเงินเลย หนึ่งแสน บาทเราเนี่ยก็จะมีหน้าที่ใช่ไหมครับในการเอาไปจ่ายธนาคารซึ่งการจ่ายเงินครับเราก็จะมีเลือกได้สองแบบคือหนึ่งคือจ่ายเต็มจำนวนคือรูดเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นกับอีกอย่างหนึ่งคือจ่ายขั้นต่ำครับก็เพราะว่าสมมุติว่าเราไปรูดมาแสนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะจ่ายเต็มแสนหนึ่งไม่ไหวใช่ไหมครับที่จะต้องจ่ายปลายเดือนเราก็สามารถที่จะจ่ายขั้นต่ำคือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอจ่ายขั้นต่ำครับยอดหนี้ที่เหลือก็จะเกิดค่าปรับนะครับก็จะเกิดดอกเบี้ยที่ถูกคำนวณขึ้นมาสมมุติ หนึ่งแสน บาทนะครับจ่ายแค่ หนึ่งหมื่น บาทคือขั้นต่ำอีก เก้าหมื่น บาทที่เหลือครับก็จะมีการคิดดอกเบี้ยนะครับทบทบทบขึ้นไปมันทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมมีหนี้บัตรเครดิตแล้วมันไม่หมดสักทีก็เพราะว่าเป็นอย่างนี้ดังนั้นครับพอนโยบายช่วยเหลือออกมาครับเขาบอกว่าถ้าคุณนะครับยอมแปลงหนี้บัตรเครดิตคือไอ้ก้อน เก้าหมื่น เมื่อกี้เนี่ยนะครับที่มีอยู่เนี่ยแปลงให้เป็นสัญญานะครับกู้เงินจากธนาคารก็คือเป็น Term loan คำว่า Term loan ครับเทอมมาจากคำว่าช่วงระยะเวลาครับ loan คือสินเชื่อดังนั้น Term loan ก็คือเงินก้อนเมื่อกี้ครับเราจะเอากลับมาแปลงเป็นสินเชื่อครับคือไม่ใช่บัตรเครดิตอีกต่อไปแต่เป็นวงเงินนะครับที่เราจะมีกำหนดในการผ่อนชำระคืนเช่นอาจจะคุยกับธนาคารว่าขอผ่อนคืนตัวนี้สองปีสามปีห้าปีนะครับถ้าห้าปีก็คือประมาณหกสิบเดือนใช่ไหมครับเขาก็จะเอาตัวเลขนะครับที่เราเป็นหนี้อยู่นะบวกกับดอกเบี้ยนะครับที่ลดลงมาแล้วแล้วก็เอาไปหารครับจำนวนเดือนคือหกสิบเดือนถ้าคุณยอมให้แปลงจากบัตรเครดิตไปเป็น Term loan ดอกเบี้ยจะลดลงเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คำถามคือทำไมธนาคารต้องอยากให้เปลี่ยนจากบัตรเครดิตเป็น Term loan เพราะบัตรเครดิตเนี่ยครับสมมุติคุณมีวงเงินคุณจ่ายคืนไปบางส่วนแต่คุณก็อาจจะเอาไปก่อหนี้เพิ่มใช่ไหมครับเอาไปรูดเพิ่มได้ ดังนั้นถ้าสมมติคุณยอมเปลี่ยนเป็น Term loan ก็แสดงว่าคุณมีความประสงค์นะครับมีความตั้งใจที่จะปิดหนี้จริงๆธนาคารก็จะช่วยลดดอกเบี้ยให้ซึ่งดอกเบี้ยที่ลดลงครับจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประหยัดลงเยอะมากนะครับแทบจะเรียกว่านี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดเลยสำหรับคนที่มีหนี้บัตรเครดิตอยู่เพราะก่อนหน้านี้ครับดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายคนบอกว่าหาเงินมาจ่ายไม่ไหวนะครับตอนนี้เกิดโควิดขึ้นพอดีครับ นี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมาปลดหนี้บัตรเครดิตกันได้ขยับจากเรื่องบัตรเครดิตครับมาเรื่องบัตรกดเงินสดบ้าง บัตรกดเงินสดก็มีนโยบายในการลดดอกเบี้ยให้เหมือนกันครับ ซึ่งบัตรกดเงินสดนะครับก็จะลดจาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหลือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลก็จะลดลงมานะครับจาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ทีนี้ถ้าเป็นสินเชื่อนะครับสถาบันการเงินเฉพาะกิจสถาบันการเงินเฉพาะกิจก็คือเป็นว่าเป็นธนาคารนะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าที่รัฐบาลเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างเช่นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์พวกนี้ครับก็คือก็จะช่วยลดดอกเบี้ยให้นะครับจาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหลือแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือสินเชื่ออื่นๆครับยังอาจจะได้รับความช่วยเหลือนะครับจากนโยบายครั้งนี้ด้วยยกตัวอย่างเช่นสัญญาจำนำทะเบียนรถนะครับจากแต่ก่อนเนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยครับนอกจากนั้นก็พวกสัญญาเช่าซื้อนะครับก็จะปรับเปอร์เซ็นต์ลดลงนะครับดอกเบี้ยลดลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากสัญญาเดิมคือเอาง่ายๆว่าช่วงนี้คนที่เป็นลูกหนี้คนที่มีบัญชีนะครับหนี้หรือว่าสินเชื่อกับธนาคารอยู่เนี่ยน่าจะแฮปปี้กันทั่วหน้ายังไงก็ตามครับไม่ว่าคุณจะมีสินเชื่ออะไรอยู่หรือว่ามีบัญชีหนี้กับที่ไหนอยู่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการบริหารหนี้นะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นหนี้เสียเพราะถ้าคุณพลาดครั้งหนึ่งแล้วเห็นว่าช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็เลือกที่จะหนีนะครับไม่พูดคุยกับคนที่เป็นเจ้าหนี้ไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยถ้าสุดท้ายนะครับโดนฟ้องร้องขึ้นมาบางทีเป็นหนี้ก้อนนิดเดียวนะครับแต่ว่าติดประวัติไปนะครับประวัติไม่ดีอนาคตเราจะทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยก็จะเป็นเรื่องยากนะครับแบบนี้ไม่คุ้มดังนั้นถ้าช่วงนี้ครับติดปัญหามีปัญหาอะไรผมคิดว่าโทรคุยโทรเจรจาโทรไปต่อรองกับธนาคารที่เป็นคนให้สินเชื่อเราเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับเรื่องของการบริหารการเงินดีๆนะครับความรู้ทางการเงินดีๆที่มันเคยเข้าใจยากๆเนี่ยเราจะเอามาย่อยให้ฟังเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆแบบนี้อีกดังนั้นตอนนี้ครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม Channel ของเรากันไว้ด้วย FinFin ใน YouTube แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ FinFin นะครับใน Facebook กันด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ทางการเงินที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังง่ายๆแบบนี้อีกแล้วก็ใครอยากให้ผมมาอธิบายเรื่องไหนอยากให้ขยายความเรื่องอะไรให้ฟังอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมและทีมงานจะมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ใครสงสัยเรื่องอะไรหรืออยากถามอะไรเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ